ขายข้างล่างกันเนาะอยู่เซ็นทรัลไปเดี๋ยวนุชพาไปดูกันค่ะวันนี้เขามีขายอยู่ข้างล่างด้วยจัดบูธนะคะจัดบูธไปค่ะเดี๋ยวนุชพาไปดูค่ะ ตรงนี้เราไปขายที่ไหนคะคุณทอน <laughs> ชั้นหนึ่ง
ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่มาช่วยอุดหนุนพวกเราพวกเราดีใจมากเลย หลังจากที่ขายไม่ได้กี่วัน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นุชจะพาทุกคนมาดูการขายของ อยู่ข้างล่างกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ไปเดี๋ยวนุชพาไปดูเลยวันนี้ขายวันแรกนะคะ ขายอยู่ข้างล่างเขา ให้ตั้งบูธนะคะ อยู่ข้างล่างร้านอาหารทุกร้านข้างบนนะ ก็ให้ตั้งบูธอยู่ข้างล่าง แล้วก็เอาของลงไปขายเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะนี่นะคะ เราก็กำลังไปนะคะ ก็หิ้วของพลุงพลังแบบนี้นะคะ อันนี้ลงไปขายข้างล่างนะคะวันนี้เราไปขายที่ไหนคะคุณทอน <laughs> ชั้น ไกลจัง อ๋อ ตั้งบูธแบบนี้นะทุกคนนี่เลย ก็ตั้งตั้งแบบนี้เนาะ เรียงเรียง ใช่ มันป้ายไม่ติด ไม่ติดหันมาฝั่งนี้ ตอนนี้เราก็กำลังเรียงของอยู่นะคะ เรียงของขายนะคะ นี่เขาจะให้ตั้งแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ทุกร้านเนาะ นี่เลยนะคะ ตั้งเรียงมาแบบนี้นะคะ นี่ร้านนี้ก็จะเป็นร้านอะไรนะตั้งแบบนี้ อ่ะประเมินให้หน่อยค่ะว่าวันนี้จะขายได้เท่าไหร่ <laughs> หมื่นกีบ <laughs> นี่นะคะก็จะมีมีแหนมนะคะ นี่ อันนี้กำลังเรียงของขายอยู่นะคะเรียงของขาย อันนี้คือแบบสำเร็จนะคะ ก็คือลูกค้าหยิบแล้วก็เอากลับบ้านได้เลยไม่ต้อง ไม่ต้องเวฟไม่ต้องอุ่นอะไรเลย อันนี้คือพร้อมทานนะคะ คือเขาให้ทำแบบนี้นะคะ รับออเดอร์ได้นะคะ แต่ว่าให้ลูกค้าไปเอาที่หน้าร้านนะคะ จะไม่ให้พนักงาน มารับออเดอร์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแหนมนะคะ ของเราจะมีแหนมแล้วก็มี
ตาม แกกันนั่นเนาะ
ส้มตำ
ตอนแรกมันหอมๆเห็นบ่
ใช่แล้วก็มีแกง ก็จะประมาณนี้นะคะ ชั้นหนึ่งนะทุกคน นี่นะอยู่ชั้นหนึ่งตรงนี้ ตรงหน้า อะไร เอาแล้ว แล้วถ่ายนี่ เราจะตั้งแบบนี้นะคะตั้งแบบนี้ทุกร้านแล้วก็ให้ร้านอาหารนะคะข้างบนนะลงมา นั่งขายข้างล่าง อยู่ชั้นหนึ่ง อยู่ตรงนี้นะคือลูกค้าสามารถหยิบแล้วก็ใส่ถุงกลับบ้านได้เลยไม่ต้องยืนรอไม่ต้องอะไรนะคะ อืม ประมาณนะคะ พาลงมาดูเฉยๆเพราะว่านุชเขาไม่ได้ให้นุชอยู่ข้างล่างเนาะ เราไปข้างบนกันเลยค่ะ ไป กลับร้านกันกลับร้านนะคะเดี๋ยวตอนบ่ายก็จะพาทุกคนลงมาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ไปค่ะ เด่นการขายนะคะตอนนี้เป็นเวลา เป็นเวลาเท่าไหร่ โอ้ตายทำไมหัวเป็นแบบนี้ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะวันนี้เราขาย ขายได้ ได้แบบกว่าทุกวันที่ผ่านๆมาจากที่ เริ่มขายมาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะจนจะถึงเดือนแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราขายได้แบบวันนี้ขายได้ เยอะอยู่นะคะขายแหนมไปหลายชุดอยู่ประมาณเกือบจะสิบสิบกว่าอันได้กลับมาทำงานอีกครั้ง <laughs> แบบหัวหน้าก็เอออารมณ์ดีขึ้นแล้วก็ดีใจนะวันนี้คนเดินเยอะนะคะเดินเดินเยอะปกตินะคะเดี๋ยวไปถ่ายรอบนอกให้ดูนะคะปกติคนจะไม่เดินเยอะขนาดนี้นะคะนี่มันวันวันเสาร์ด้วยมั้งคะหรือว่าเป็นแบบ อากาศร้อนด้วยหรือเปล่าคนเดินค่อนข้างจะเยอะอยู่นะคะ นี่นะคะ ปกติคนไม่มีแบบนี้นะคะข้างล่างนี่ไม่มีคนเดินเลยนี่รู้สึกว่ามีคนเดินเยอะขึ้นอะไรเงี้ย ในโซนโน้น อันนี้ชั้นสามนะที่นุชยืนอยู่นี้ชั้นสามนะคะนี่หน้าอีเกียตรงนี้เลย นี่ข้างล่างจะเป็นชั้นสองนะนั้นจะเป็นชั้นหนึ่งนะเดี๋ยวพาไปเดินดูตรงโน้นพาไปเดินดูตรงโน้น โซนโน้นโซนร้านอาหารตรงโน้น ถ้าเป็นชั้นหนึ่ง น่าจะเยอะกว่านี้นะ เพราะมันเป็นโซนแบบ อยู่หน้าท็อปอะไรอย่างเงี้ย หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ของขายตรงนั้นจะเยอะมากคนน่าจะเยอะกว่านี้ วันนี้ก็รู้สึกว่าเออเขาเดินเยอะนะคะคนเดิน นี่โซนแบบว่าอันนี้โซนแบบไปธนาคารนะคะอันนี้จะเยอะหน่อย นี่ นี่ค่ะเวลาสั่งลูกค้าก็จะนั่งรอแบบนี้นะคะอยู่หน้าร้าน จะไม่ได้ให้เข้าไปข้างในนะคะส่วนข้างล่างถ้าเกิดว่าจะสั่งออเดอร์ก็คือวอลขึ้นมานะร้านนุชนะร้านอื่นไม่รู้อะ ร้านนุชจะวอลขึ้นมานี่ อันนี้ ชั้นหนึ่งนะโซนอยู่ตรงแถวแถวธนาคาร อันนี้ เนี่ย วันนี้คนเยอะนะ <laughs> เห็นไหม นี่แต่ละร้านก็จะแบบว่าตั้งขายอยู่แบบนี้ ก็ถือว่าโอเคนะวันนี้แต่วันอื่นไม่รู้นะคะ ต้องรอดูอีก รู้สึกดีอ่ะเพิ่งย้ายลงไปขายข้างล่างเหมือนตั้งบูธอยู่ข้างล่างอีกวันหนึ่งแล้วก็ เออขายของได้แล้วก็ดีใจ อ่ะ ก็จะประมาณเท่านี้เนาะเดี๋ยว จะพากลับแล้วนี่แต่ละร้านก็จะมีขายของแบบนี้นะคะตั้งอยู่แบบนี้เนาะ เหมือนกันทุกร้านเลยนะคะ แล้วก็จะมีแบ่งลงไปขายอยู่ข้างล่างเป็นบูธอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ เงียบเชียบเลย อันนี้ร้านบุฟเฟ่นะคะ ยู แอน แอล ยู เอ็น ไอ ยังชื่อเนี่ย บุฟเฟ่ก็จะมีหม้อให้ด้วยนะเวลาสั่งกลับบ้านจะมีหม้อให้ด้วย ไม่รู้เขา ดีลกับลูกค้ายังไงเนอะแต่ว่าน่าจะมีหม้อให้ด้วยเห็นเขาตั้งหม้อโชว์ นี่ร้านนี้ไม่ไม่เปิดเลยซูชิเดน ปิด อันนี้ปิดเลยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนวันนี้วันนี้ขายของได้คุณรู้สึกยังไงบ้างคะ
ความรู้สึกเหรอดีใจค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่มาช่วยอุดหนุนพวกเรา พวกเราดีใจมากเลย
หลังจากที่ขายไม่ได้กี่วัน
เป็นแบบครึ่งเดือนแล้วอ่ะ
กินข้าวตอนไหนคะ
อันนี้คือข้าวเที่ยงค่ะ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้เย็นแล้วค่ะ
เย็นแล้วกี่โมงคะ
ห้าโมงเย็นแล้วค่ะตอนนี้
ห้าโมงเย็นห้าโมงแรงนะเออคุณรู้สึกยังไงบ้างคะคุณดำสำหรับการขายของวันนี้ค่ะ
โอเคอยู่ครับ
โอเคอยู่ยังไง
ไม่เยอะเท่าไหร่ไปเรื่อยๆครับ
<laughs> ป้าป้านี่ไปเรื่อยๆบอกขายของก็ดีขึ้นเออบอกว่าไปเรื่อยๆอืม
ขายของก็พอได้อยู่
กระปี้กระเป๋าไหม
พูดต่อให้เขาไปดู
<laughs> ทุเรศใครจะอยากดู <laughs> คนขายของได้ก็จะอารมณ์ดีประมาณนี้นะคะปกติเมื่อวานโดนอะไรไปนะเมื่อวานโดนอะไรไป เมื่อวานโดนอะไรไป
โดนเชือก
เมื่อวานโดนอะไรไปพี่ละ
โดนเชือก
ได้อะไรไป
ได้ควาย
<laughs> เมื่อวานเอากลับบ้านใช่ไหม
ไม่ได้เอากลับ
เอาไม่เอากลับเหรอเห็นจูงอยู่นะเห็นจูงอยู่
เจอตรงไหนก็ทิ้งมันตรงนั้น
เออเหรอ เอาเหรอนึกว่าเอากลับไปด้วยไอ้ดำได้อะไรเมื่อวานไอ้ดำ
ที่เอากลับไปก็คือโควิดสิบเก้านี่แหละ
เอาเหรอไม่ได้งัวเหรอ ในมีเชือกหรือเปล่าน่ะ
ที่เราจูงคนเดียว
ไม่เอา
นี่แหละค่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะนะคะวันนี้ก็จะประมาณนี้เนอะหน้าบานเลยเห็นไหมดีใจขายของได้หน้าบานเลย ดีใจ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะขายได้หรือเปล่าก็ต้องรอดู นี่หมวกนะคะไม่ใช่หมวก ไม่รู้พรุ่งนี้จะขายได้ไหมแต่น่าจะได้อยู่นะเพราะว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์วันนี้ก็วันเสาร์นะคะ แต่วันธรรมดาไม่แน่ใจแต่ว่าก็ดี
I believe I can fly.
Happy ค่ะ ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ อ่ะยังวันยังไงวันนี้ก็นุชก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้า เดี๋ยวจะมาอัปเดตสถานการณ์ให้ทุกคนดูอีกเรื่อยๆนะคะ ว่าที่เซ็นทรัลเป็นยังไงบ้าง เซ็นทรัลนนทบุรีนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับโควิดรอบสามการขายของแล้วก็ เอ่อห้าง เป็นยังไงตอนนี้เปิดไหมหรือว่ามีคนเดินไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวนุชจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมยังไงอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้ามีอะไรมาอีกก็จะรายงานให้ทุกคนรู้นะคะ วันนี้วันที่อะไรก็ครึ่งเดือนแล้วเนาะวันที่สิบกว่าแล้วนะตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด คลิปดีๆแบบนี้ แล้วก็จะมารายงานสดๆให้ทุกคนฟังเลยค่ะว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ